เฮ้ย นี่คุณ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย เข้าไม่ได้นะ เออ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่จองไว้ใช่ไหมคะ ด้านในได้เลยนะคะ ส่วนคุณ เชิญออกไปได้แล้ว พอดีวันนี้เรามีลูกค้าพิเศษไม่รับลูกค้านอก
ผมจองเอาไว้แล้วนะครับ จองไว้ชื่อธีรวัฒน์ครับ รบกวนช่วยเช็คให้ผมสักหน่อยได้ไหมครับ
โทษทีนะคะ คุณไปร้านอื่นเถอะ ก็บอกแล้วไงว่าเราไม่รับลูกค้านอก
ถ้างั้น คุณช่วยเรียกผู้จัดการให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สักครู่
มีอะไรฉันช่วยเหรอคะ
อ๋อ คือผมจองโต๊ะเอาไว้นะครับ
พนักงานเราไม่ได้แจ้งคุณหรอคะ ว่าวันนี้ เราไม่รับลูกค้านอก
อ๋อ พนักงานท่านนี้เขาบอกผมแล้วล่ะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะครับ ว่าผมจองโต๊ะเอาไว้แล้ว เอ่อ รบกวนคุณช่วยเช็คให้ผมอีกสักรอบนะครับ เมื่อเช้านี้ยังมีแจ้งเตือนจากทางร้านอยู่เลย รบกวนช่วยเช็คให้ผมอีกสักครั้งนะครับ เพราะผมจำได้ว่าผมจองไว้แล้วจริงๆ
ชื่ออะไรคะ
ธีรวัฒน์ครับ ทอทหารสระอี ลอลิง
ไม่ต้อง คุณจองไว้จริงค่ะ แต่ทางเราคงให้คุณเข้าร้านไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่สูทผูกไทยังไงล่ะคะ ลูกค้าร้านเราต้องแต่งตัวดูดีเท่านั้น นี่มันคาเฟ่นะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารข้างทาง นี่คุณรู้ตัวไหมคะ คุณกำลังนั่งเกะกะหน้าร้านอยู่นะคะ ถ้าคุณหิวนะคะ ฝั่งนู้นอะมีร้านขายข้าวแกง ส่วนนู่นก็มีร้านขายส้มตำ ฉันรับรองได้เลยค่ะ ว่ามีที่นั่งสำหรับคุณแน่นอน เชิญค่ะ น้ำเพชร นักวิจารณ์อาหารมาหรือยัง
เออยังเลยค่ะคุณเยลลี่
แปลกแฮะ นี่งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะ งั้นถ้ามาแล้วเธอก็เข้าไปบอกฉันด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
ผมขอสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่หนึ่งครับ
นี่คุณ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ไม่สำคัญหรอกนะครับว่าผมจะเข้ามาได้ยังไง แต่ตอนนี้ผมเป็นลูกค้า และผมก็ต้องการที่จะสั่งอาหาร ผมเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่งที่ครับ
ไม่มีค่ะ
เอ่อถ้างั้น มักกะโรนีไก่ก็ได้ครับ
ไม่มีค่ะ
ผัดกะเพราล่ะครับ
กะเพราก็ไม่มีค่ะ
คุณ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันเนี่ยนะคะมีปัญหา คุณหรือเปล่าที่มีปัญหา
นี่คุณหมายความว่าไง หรือว่าที่คุณไม่อยากบริการไม่อยากต้อนรับเพราะผมนั่งรถเข็นงั้นเหรอ ทำไมครับ ร้านนี้ไม่ต้อนรับลูกค้าพิการเหรอครับ ถ้างั้น ผมเอาเหมือนที่โต๊ะข้างหลังสั่งทุกอย่างเลยครับ หวังว่าจะมีนะครับ
สักครู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวครับคุณ อาหารพวกนั้นมีส่วนผสมของกระเทียมไหมครับ
มีค่ะ
คือผมแพ้กระเทียมนะครับมีเมนูอื่นแนะนำไหมครับ
สำหรับคุณเนี่ย ไม่มีแนะนำค่ะ
ถ้างั้นไม่ใส่กระเทียมได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ไม่กินกระเทียมก็ตักออกเองสิคะ
อ๋อเดี๋ยวครับคุณ
โอ๊ยจะอะไรนักหนาเนี่ย
คือ ผมรบกวนช่วย ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือว่าผมรอสายสำคัญอยู่ถ้ามีสายเรียกเข้ามารบกวนมาบอกผมหน่อยนะครับ
ค่ะ โอ๊ยหืมเกะกะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
คุณโอเคหรือเปล่าครับ
นี่ใครปล่อยให้ไอ้ง่อยเข้ามาในร้านฮะ
คุณว่าไงนะ
ก็ร้านอาหารหรูๆแบบนี้ปล่อยให้คนพิการแบบแกเข้ามาได้ไง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิคะไก่พิการนี่เอารถมาขวางทางเดินเกะกะชะมัด
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ผู้ชายคนนี้ ขอโทษคุณนะคะ
อะไรนะครับ ให้ผมขอโทษเนี่ยนะผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่ต้องขอโทษผม
นี่แกกล้าดียังไงมาบอกให้ฉันขอโทษแกฮะ ทั้งทั้งที่ฉันสะดุดรถเข็นแกจนเกือบจะหน้าทิ่มรู้ไหมว่าหน้าฉันเนี่ยแพงแค่ไหน แกแหละที่ต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ไอ้ง่อย คุณคะคุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
เออ ฉันต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองค่ะ
ดีค่ะ ปะปุยฝ้ายกลับ ไอ้ง่อย
น้ำเพชร เธอปล่อยให้ไอ้ผู้ชายพิการคนนั้นเข้ามานั่งร้านเราได้ไง
ฉันเปล่านะคะคุณเยลลี่
นี่ เธอย้ายเขาให้ไปนั่งไกลๆลูกค้าท่านอื่นเลยนะ แล้วก็จับตาดูไว้ดี อย่าให้เขาไปสร้างความเดือดร้อนให้ลูกค้าท่านอื่นเด็ดขาด
ได้เลยค่ะ นี่คุณ ช่วยย้ายโต๊ะไปนั่งที่อื่นได้ไหม พอดีว่าโต๊ะนี้เนี่ยมีคนจองแล้ว
อะไรนะครับ แต่ว่าโต๊ะนี้ผมนั่งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะที่ผมจองไว้แล้วด้วย
ไม่รู้ค่ะแต่ที่รู้เนี่ยคุณต้องย้ายเพราะถ้าคุณไม่ย้ายเนี่ย ก็ย้ายไปร้านอื่นค่ะ อือหือนี่คุณจะไปไหนอีก
ผมอยากจะขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะครับ
ขอโทษนะคะ ที่นี่ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนพิการถ้าคุณอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบเช็คบิลสิ จะได้รีบไปเข้าห้องน้ำสำหรับคนพิการสาธารณะที่อื่น
ผมเริ่มจะหมดความอดทนกับพวกคุณแล้วนะครับ ทีนี้ผมใช้ห้องน้ำได้ยัง
มีเรื่องอะไรอีก
เมื่อกี้คุณถามใช่ไหมครับว่ามีเรื่องอะไร มีสิ มีเยอะด้วย ตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาในร้านของพวกคุณ พวกคุณก็แต่ดูถูกผม ไม่สนใจที่จะต้อนรับผมเลยสักนิด พวกคุณเป็นอะไรมากป่ะ ฮะ
คุณ คุณไม่ได้พิการนี่ เป็นนักต้มตุ๋นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจะเข้ามาสร้างปัญหาในร้าน ก็เชิญออกจากร้านเราด้วยค่ะ
ไม่ต้องรีบไล่ผมหรอกครับ ผมไปแน่ๆ ผมจะรีบกลับไปเขียนรีวิวร้านของพวกคุณไง ผมจะเขียนทุกการกระทำเลยแหละครับ มีคนเขาขอให้ผมมารีวิวร้านของพวกคุณเยอะซะด้วยสิ ร้านพวกคุณกำลังจะดังแล้ว นี่พวกคุณรู้ว่าจะมีนักวิจารณ์มาที่ร้าน ทำไมไม่ศึกษาให้ดีล่ะครับว่าเขาเป็นใคร ขอแนะนำตัวอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ผมอาร์ตธีรวัฒน์ นักวิจารณ์อาหารอันดับหนึ่งของประเทศ อ้าว ทำไมทำหน้างั้นล่ะครับ อึ้งเลยดิ
เป็นไปไม่ได้ แล้วคุณจะนั่งวีลแชร์เข้ามาในร้านทำไม แถมยังแต่งตัวไร้รสนิยม ใครจะไปรู้
ผมทำอะไรมันไม่สำคัญหรอกนะครับ ที่สำคัญก็คือทุกคนที่เข้ามาในร้านก็คือลูกค้า แล้วลูกค้าทุกคนก็ควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เหรอครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ร้านรสนิยมดีๆของพวกคุณกำลังจะปิดตัวลงในไม่ช้า
ก็แค่นักวิจารณ์อาหาร คนดูรีวิวไม่เท่าไหร่ ทำไมร้านฉันต้องปิดด้วย
ใช่ครับ นักวิจารณ์อย่างผมปิดร้านคุณไม่ได้หรอก แต่คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าลูกค้าคนอื่นเขารู้ถึงพฤติกรรมของพนักงานในร้าน ที่ไม่ต้อนรับคนพิการ เลือกปฏิบัติ ไม่มีความเท่าเทียม เขายังอยากจะเข้าร้านของพวกคุณอีกหรือเปล่า แล้วทีนี้ ใครกันล่ะครับที่จะปิดร้านของพวกคุณ หมดหน้าที่ของผมแล้วอะไม่ต้องไล่ฮะผมไปของผมเองอ่ะเกือบลืม ยิ้มหน่อยสิครับ อีกรูปนะครับ ผมได้รูปพาดหัวกระทู้ของผมแล้ว คุณเตรียมที่จอดรถทัวร์ไว้เยอะๆเลยนะครับ เพราะอีกหน่อยทัวร์ลงหนักแน่ ไปก่อนนะครับ <laughs>